Coming and you're coming to the house of the jazz.
ตอนนี้ยายภิญก็มาถึงที่บ้านพักคนชราที่คุณย่าอยู่แล้วนะคะ ซึ่งตึกด้านหลังยายภิญไปนั่นนะคะ ก็คือ ตึกที่คุณย่าอยู่นะคะ คือเขาก็ ไม่อยากให้เราถ่ายรูปเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวรอคุณตาเซปโป้มาก่อนนะคะ แล้วเราจะโทรศัพท์เรียกคุณย่าออกมานะคะ เราไม่เข้าไปข้างในนะคะ เขายังไม่ให้เข้าไปเยี่ยมข้างใน สักครู่นะคะ เดี๋ยวคุณตาก็จะมา คุณตาเซปโป้จะมาค่ะ มาแล้วนะ คุณปู่กับคุณย่า พระเอกนางเอกของช็อตนี้
Viekö Seppo tän?
No sä rupes kuvaamaan vielä.
Älä meitti kuvaa, kiitos, älä viitti.
En.
<laughs>
Ei kun
คุณย่าก็นั่งรอรถ มาครับลูกชายกำลังไปขับรถมารับอยู่นะคะ
se hyvä on meitsi kuvaa.
ตอนนี้ <laughs> ป้าปาก็แต่งตัวอย่างหล่อเลยนี่ขนาดจะไปนานะ ปู่ย่ายังหล่อขนาดนี้
Mm.
<laughs> เดี๋ยวรอคุณตาเซปโปมารับ มีสองข้างทาง ข้างทางก็จะเป็น ทุ่งข้าวนะคะ ทุ่งข้าวสาลี ถนนกับป่าตรง วิวเขาสวยมากเลย ขอลายตาหน่อยนะ ตาขอเล็กอยู่ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ทะเลนะคะ เพราะว่า เรากำลังเดินทางไปบ้านซัมเมอร์ของครอบครัวยายภิญกันนะคะ เรามาถึงที่ทะเล เพราะบ้านซัมเมอร์ของเราเนี่ยอยู่ในเกาะนะคะ เราจะต้อง ข้ามไปที่เกาะด้วยเรือเฟอร์รี่ ก็คือเรา ขับรถมาลงเรือแล้วก็ข้ามไปที่ฝั่งโน้นนะคะ ตอนนี้เรากำลังรอเรือเฟอร์รี่อยู่นะคะ นู้นเรือกำลังมา นี่เขาก็มาเข้าคิวรอกันอยู่อย่างนี้นะคะ เรือมาเราก็จะลงเรือกันนะ ใกล้จะมาถึงแล้วค่ะอีกประมาณ 2-3 นาที นู่น เรือที่เราจะข้ามไปข้ามฟากมาแล้ว เขาก็จะบรรทุกรถจากฝั่งโน้นข้ามมาฝั่งนี้เหมือนกันนะคะ เขาก็จะมีเลนให้เราเข้านะคะ เดี๋ยวต้องหลีกทางให้เข้าก่อน เขาก็จะมีไฟเขียวไฟแดงให้ว่าให้เราเข้าเลน 1 2 3 ก็จะมีไฟบอกนะคะ โน่นมาแล้ว เฟอร์รี่กำลังเทียบท่า พอเรือเทียบท่าไม้ที่กั้นตรงขอบตรงนี้ก็จะเปิดออกนะคะ โน่น มาแล้ว มี2 3เรือลำนี้เขาก็ถ้าบรรทุกเต็มที่ก็ได้ประมาณ20คันนะคะ โน่นเปิดไม้กั้นแล้ว เพื่อนเขาก็ออกมาแล้ว เราก็จะเข้าไป อ้าว คราวนี้ ฝั่งนี้ก็จะเข้าไปแล้วคราวนี้แล้ว เห็นไหมคะ ไฟเขียวไฟแดงเขาขึ้นตรงนู้น เพราะว่าเขาจะให้ไปตามเลน ไปเลนที่3ถ้าเลนหนึ่งเต็มแล้วเขาก็จะให้ไปเลนใหม่นะคะ แต่วันนี้ ตอนนี้มันสายแล้วนะคะ รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ยายภิญเดินเข้ามา ยายภิญก็เดินเข้ามา อย่าปิดประตูก่อนยายเด้อ อันนี้เขาก็ รถคันนี้เขาก็เบี่ยง ไปทางนี้เพราะว่ามันไม่เต็มนะคะ ไปว่า
Mä rupesin vasta salaattia tekemään.
ไปว่าเฮเลนา
<laughs> Moi.
เฮเลนาเตเกสลัดเต
Joo, mä teen salaattia.
คุณอากำลังทำสลัดอยู่นะคะ อันนี้เราก็มาถึงบ้านซัมเมอร์แล้วนะคะ ลูกชายเพิ่นกำลังเอารถไปรับคุณย่าอยู่
Hyvää päivää.
ดูเด้อลูกชายเพิ่นดูแลคุณย่า
Ja tulee tämä poru.
Anteeksi, nyt mä olen vielä huonommaksi mennyt, mitä mä olin tässä.
Joo.
Ei voi mitään. Joo,
Joo.
mä otan sen kassin tuonne.
Okei.
Voi, että hän on ton tuonut.
Oh.
Tämä on.
Vesi vie liekua siitä. Katsotaan, missä me. Päivää.
นู่นคุณปู่กับคุณลุง คุณลุงกำลังทำกล่อง ใส่ผลไม้
Sitten kato, Teemu on
เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีคนมาสั่ง โอเมนาคืออะไรแอปเปิลจากสวนเรานะคะ
Mä tulen.
ค่ะเอาเดี๋ยวยายภิญก็จะเอาของลงจากรถนะคะแล้วก็จะช่วยกันทำกับข้าวคราวนี้ เราก็จะได้ทานข้าวกัน หลังเล็กๆแดงๆนั่นก็คือตัวเรือนพักของเรานะคะ เวลาที่มาบ้าน summer นะคะ ก็จะมาพักผ่อนที่นี่นะคะ ไม่ใช่บ้านที่ใหญ่โตหรูหราสวยงามอะไรมากมายนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของครอบครัวเรา หลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมาแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ยายภิญจะพาเดินดูรอบๆนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่คือลูกแอปเปิลปลูกตอนที่ยายภิญมาอยู่ฟินแลนด์แล้วนี่ค่ะ อันนี้อายุประมาณ10 ปีนี่แหละค่ะ ต้นไม่ค่อยโตเพราะว่าเขาจะโตได้เฉพาะในหน้าร้อนเท่านั้นหน้าหนาว จะไม่มีแดดนะคะ ทางนี้ลูกสีแดงยังเล็กอยู่นะคะ แต่ก็เริ่มลูกสีออกสีแดงแล้ว แต่อร่อยมากเลยนะคะ เพราะว่าเราปลูกตามธรรมชาติ ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงอะไรค่ะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นลูกสีเขียว อันนี้ก็จะเป็นผลไม้เป็นมาเรียสีดำเป็นผลไม้ลูกเบอร์รี่สีดำไม่กินนะคะ อันนี้เราไม่กินกันปลูกประดับเฉยๆนู้ยต้นนี้ดกเลยโอ้โหยป๊าดดกตัวนี้ปีนี้น่ะเสียดายคุณปู่ตัดต้นฝั่งโน้นทิ้งหมด โอ้ยดกนะเนี่ย ดูเซนู่นอ้าวนี่ลูกอันนี้เริ่มแดงแล้วนี่ ดู แต่มันเปรี้ยวสะใจนะจะบอกให้วีนิมารยา คุณย่าบอกว่ามันชื่อวีนิมารยาเป็นผลไม้ที่ปกติเขาปลูกแล้วเขาไปทำไวน์กัน ด้านหลังยายภิญนี้ก็คือเรือนกาแฟของพวกเรานะคะในช่วงบ่ายหลังจากที่พวกเราช่วยกันทำงานทำนั่นทำนี่แล้ว เราก็จะมาดื่มกาแฟกันที่นี่นะคะ ที่เรือนกาแฟน้อยๆเดี๋ยวยายภิญจะพาเข้าไปดูค่ะ นี่ก็มีดอกไม้ชมพูบานเย็นสวยเลยนะคะ ค่ะด้านในก็ เข้าใจว่าคุณอาคงเอาสตรอเบอรี่มาไว้เตรียมที่จะทานขนมอะไรกับกาแฟในตอนบ่ายนะคะ ก็จะมีม้านั่งนั่งได้ประมาณ 8 คน อันฝั่งนี้ก็คือเรือนเก็บผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เก็บอุปกรณ์ทางการเกษตร เก็บหัวมัน เก็บหอม เก็บกระเทียมที่คุณปู่คุณย่าเพิ่นปลูก เสร็จแล้วได้ผลผลิตก็จะเก็บไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้างในก็จะมีซาวน่า หลานสาวกำลังเอาอาหารมาเก็บ Moi tyttö.
Moi.
Say hi, say no hello.
Hello.
Valohaka, mut en suosittelisi kotiin.
<laughs> หลานสาวยังขี้อายอยู่
Varmaan joku ostaa
นี่นะคะ โรงนาเรือน
Valohaka. Ei, en suosittelisi kuitenkaan tomukuormaa.
โน่นก็จะเป็นท่อสำหรับเวลาเราที่เราจุดซาวน่านะคะ ข้างในจะมีซาวน่าด้วยละเวลาที่เรามานอนค้างที่นี่เราจุดเราเข้าซาวน่ามันก็จะมีควันขึ้นบนหลังคาแบบได้บรรยากาศแบบตะวันตกจริงๆ เสร็จแล้ว ยายภิญจะพาไปดูวันนี้ นี่ มาดูนี่ทุกคน ทุกคนมาดูนี่ ยายภิญจะพามาดูนี่
Älä ota kuva nyt.
ฮะ
Äiti, mä
Teemu tulee vessasta ulos.
ต้องก่อน
Mitä
เต้บูอยู่ข้างใน คุณพ่อบอกว่า
mä joka?
คุณอาน่ะอยู่ข้างใน อาผู้ชายอยู่ข้างใน
Ketä ei nähnyt? Ei pappa nähnyt.
เฮ้ยเลยนะพี่เราตัดวิดีโอก็แต่เต้หมูตัวแล้วอู้หลอด
Muista vetää housut ylös.
เตโม ฮอสุยาลากุตุเลอูลอส
Äiti, pappa ei nähnyt.
เอเดซอนวิดีโอ
Mä
เรือน้อยแดงๆนี่ก็คือ สุขานั่นเอง ปูสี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  อย่าหาว่ายายภิญเนี่ยอุ้ยจังไอจิกลิกจอกหลอกเนาะมาหาเปิดฮอดส้วมให้กันดูนะก็คือ ยายแค่อยากให้รู้ว่าเวลามาบ้านซัมเมอร์นี้เขาใช้ส้วมกันแบบไหนนะคะ คือบ้านซัมเมอร์ของพวกยายนี่มันอยู่บนเกาะแล้วก็ยังเป็นแบบดั้งเดิมแบบ original จริง ๆนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ ภายในส้วมเนี่ย คุณย่าก็จะติดม่านไม้แบบนี้อันนี้ก็คือ โถส้วมนะคะ โถส้วมเขาก็จะเป็นแบบนี้เป็นพักขึ้นมา มันก็จะมีบันไดเป็นแบบ บันไดขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็เป็นโถส้วมแล้วก็จะมี ท่อระบายอากาศขึ้นไปข้างบน ไหนล่ะอ๋อออกมาตรงนี้ถึงเห็นเป็นท่อระบายอากาศขึ้นมาข้างบนนะคะแล้วก็ เขาก็จะไม่ได้ใช้น้ำล้างนะคะคือทำธุระเสร็จแล้วเขาก็จะใช้กระดาษทิชชู่เอานะคะ เช็ดทำความสะอาดแล้วจากนั้นก็จะ ใช้ตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันเป็นผงๆแบบนี้โดยยายตักขึ้นมาให้ดู เนี่ยขี้เลื่อยผสมกับอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำเป็นตัวทำให้ย่อยสลายนะคะ เราก็จะใช้ตัวนั้นกลบเข้าไปนะคะหลังจากที่ทำธุระเสร็จแล้วปัสสาวะอุจจาระเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็ถึงจะ ออกไปล้างมือนะคะเอาปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนโอ้ยเปิดให้ดูฮอตส้วมเนาะยายภิญก็ได้เราทำความสะอาดบ้าน summer ตรงนี้เพราะว่าเรา plan ว่า เราจะขายบ้าน summer ตรงนี้แล้วเราก็จะไปซื้อที่ใหม่ที่อยู่ใกล้น้ำนะคะที่ใกล้ทะเลสาบที่สามารถทำ ปลูกผักปลูกอะไรได้นะคะเราจะได้มาบ้าน summer แล้วก็ปลูกผักในที่เดียวกันเลยนะคะ ฟืนที่คุณปู่ตัดไว้นะคะเพราะว่าเวลาเรามาบ้าน summer เนี่ยถ้าสมมุติว่า อากาศยังไม่อุ่นเราก็จะ จุดไฟก็จะเผาใช้ฟืนตรงนี้ค่ะ เผาที่เตาสำหรับเผาฟืนแล้วก็ให้ความอบอุ่นกับบ้านนะคะมี เตาผิงอะค่ะ ก็จะได้ใช้ฟืนพวกนี้เยอะมากแล้วตอนนี้ก็ที่บ้านคุณอาก็ยังใช้เตาผิงอยู่นะคะ ระบบอุ่นแบบสมัยใหม่นี่ก็มีแต่ว่ามันไม่ได้บรรยากาศก็เลยยังใช้เตาผิงอยู่ อันนี้ก็ฟืนที่คุณปู่ตัดไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ ขนไปใช้ที่บ้านคุณอาด้วย ครัวเล็กๆพอได้ทำกับข้าวกันค่ะก็มีเตาไฟฟ้าก็มีไมโครเวฟมีอะไรที่พอทำกับข้าวได้ทุกอย่างนะคะก็คืออยู่อาศัยที่นี่ได้เลย ตลอดระยะเวลาหน้าร้อนนะคะ ก็โต๊ะกินข้าวเรา อันนี้ก็ เตาอันนี้ก็เผาฟืนได้นะคะแต่ว่าตอนนี้คุณย่าไม่ใช้ ก็เลยดัดแปลงมาเป็น โต๊ะวางของ เข้ามาในห้องนี้ค่ะ เนี่ยเปิดเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ห้องรับแขก ก็มีโต๊ะกินข้าวอีกตัวหนึ่งข้างใน ค่ะ แล้วก็มาข้างในตรงนี้ก็จะมี เตาผิงอีกนะคะก็คือเผาไฟ ตรงนี้แล้วก็ผิงไฟได้ให้ความอบอุ่น เวลาที่อากาศหนาวนะคะ แล้วที่มุมนี้ก็มี เขา ฮิรวี ตัวฮิรวีหรือตัวเอลค์ ในภาษาอังกฤษนะคะ ตัวเหมือนม้า จะตัวดำรูปร่างเหมือนม้าตัวดำเหมือนควายมีเขาเหมือนกวางอันนี้ก็เป็นตู้เก็บของคุณย่าแต่ว่าคุณย่าเก็บเอาของออกแล้ว อันนี้ก็เป็นเก้าอี้ของคุณปู่ กินข้าวอิ่มแล้วก็มานั่งตรงนี้โยกไปโยกมาแล้วก็หลับมาดูอันนี้ดู โอ้ยดูคนนี้แบบเอียงคอมองเราด้วย เป็นนกที่คุณปู่ยิงได้ตอนที่คุณปู่ยังหนุ่มอยู่นะคะแล้วก็สตาร์ฟไว้ แห้งไว้ ดูกรงเล็บเขาสิ แบบมีความสมบูรณ์มาก กรงเล็บแหลมคม ขนก็ยัง แบบสมบูรณ์มากเลย นั่นก็คือเขากวางนะคะ เป็นกวางที่คุณปู่ไปยิงได้มา เสร็จแล้วก็เอาเขามาประดับ อันนี้ก็เป็น ดู เขากลางปีกแบบ สายตาแบบกำลัง จ้องจิกเหยื่อเลย นี่ก็เป็นนกที่คุณปู่ยิงได้เหมือนกันนะคะ
Tässä on mäkin.
ปาเรีย
Mä pärjään.
ปาปาปาเรีย
Me saa vaan omia hommia, kun se on siellä hommia.
ไม่อยาก ให้ลูกสะใภ้ช่วยเด้กลัวลูกสะใภ้มือเปื้อนว่างั้น
Joo. Kyllä mä pärjään tähän.
<laughs> ตั้งกล้องถ่ายปู่เห็นงานมึงกันนะปู่ส่งหัวโล <laughs> ส่งเฮีย
Niin.
เขาสุติปู่
Ei se mitään väliä ole, ne vähän tippuu vaan.
เออ
Juu, kyllä ne.
Laita kiinni ensin.
Ei se mitään väliä ole, se vähän tippuu.
Niin. Aina kyllä. No.
Eihän muuta sit olekaan.
Ei muuta, nyt on hyvä.
Eikö tää ole aika hyvä nyt?
On. Tämä laittaa vähän ruusu oksa.
Niin, saaks sä siitä vähän poikki?
Niin. No.
Siitä vähän ottaa, niin se sitten on hyvä.
Niin. Se vanha.
Joo. Kuivanut.
กิ่งกุหลาบมันหักแล้ว มันแก่แล้วก็เลยจะเอาออกมา
Nyt on ihan siisti.
No.
Joo, kiitos.
Yeah.
Joo, hyvä.
Yes.
Mä vien tämän. Mä heitän sen sinne loppupäähän ihan.
อย่าให้กางเกงหลุดอีกนะคุณปู่
Joo.
ปีนี้ก็แก่มากเลยปู่80กว่าแล้วเนาะ84 85ก็เฒ่าเติบอยู่แต่กี้ก็สูงใหญ่อยู่เด้ <laughs> บัดนี้ก็หลังงอมลงเรื่อยๆ Jaksaako pappa?
Joo.
คุณปู่นี่ก็เป็นชาวนาแกจะแข็งแรงมาก เอาเบิ่งฝรั่งเฮ็ดงานเด้อ ฝรั่งมานาก็มาช่วยกันทำความสะอาดจั่งซี้ล่ะ
Ah.
<laughs>
YouTube.
ที่อากำลังเก็บทิ้งลงมาอันเหล็กอันทั้งหลายทั้งปวงนั่นคือ อุปกรณ์ยกน้ำหนักของคุณตาเมื่อสมัย 20 กว่าปี 30 กว่าปีที่แล้ว Näytä taas เย่ <laughs> เย่
Jaksa enää.
เย่ <laughs> ใครเป็นคนซื้อมาก็คนนั้นแหละเป็นคนขนทิ้ง <laughs> ตอนยังหนุ่มมันก็ยักใส่อยู่แล้วมันก็ยกไว้อยู่แล้วตอนเฒ่ามาแล้วนี่บ่ไหว อันนี้คือมาน่าเด้อค่ะ
Jokainen itse kaataa.
อันนี้แบบ
Jatka nyt vaan sit niin.
จิบจิบมาน่าแบบบ่มีหยังมาหลาย
Älä vaan nyt kuvaa täällä mitään.
ไม่มีอะไรมาเยอะ คุณย่าบอกว่ามีมาแค่นิดเดียวเองเห็น ว่า
Älä pääs suoraksikaan.
เอาหั่นละนี่แหละนิดเดียว
Mistä missä sun on se nyt?
เอาอันนี้อันมิกัตตามานิมีมามี
Mustikkapiirakka ja raparperipiirakka. Menen pois siitä nyt, kun hän kuvaa.
โอ เค
Ai se kuva.
โอเคป้าป้าโอตาป้าป้าโอตาป้าป้า โอตา
No niin, mä oon tangatoni, niin kato niin näkyy kuvataan.
นี่ คุณปู่ก็จะมา
Kuva sit kato.
เอาขนม
Niin, kato, eikö se sitä tiedä? Kuvataan.
<laughs> คุณปู่กำลังว่าเอาขนมไปกิน <laughs> เดี๋ยวขอตัวกินขนมกันนะคะ วันนี้ยายภิญก็ได้พาเที่ยวบ้านซัมเมอร์แล้วนะคะ ยายภิญก็ทำงานด้วย ก็ถ่ายวิดีโอไปด้วยนะคะแล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะโชคดีทุกคนค่ะ บ๊ายบาย